พูดถึงเบนซ์ปุณยาพร
เกิดเป็นเบนซ์น่ะทำไมผู้ชายเข้าหาเยอะมากเลยอ่ะฉันงงมาก
โอ้โห นี่ฮะ
เออ
เรากำลังพูดถึงนะฮะนี่เรื่องเลือดกากีต
เออ้
องบอกว่าเบนซ์ปุณยาพรผู้ชายเข้าหาเยอะมากทั้งคุณเคลลี่ก็คือรับบทเป็นพ่อมนัสนะนี่คุณเอิร์ธนะท่านขุน
มนัส เออท่านขุน
ไหนจะมีนี่มาโนดก็คือพี่เขตฐานทัพ
เออ
มาคอยเป็นห่วงเป็นใย
ใช่ตอนนี้ก็คือมนัสเริ่มหึงหวงเมียน้อยอย่างเบนแล้วนะเออเพราะแย่งกันว่าใครจะเป็นพ่อในท้องของลูกเออพ่อในลูกของลูกในท้อง
โอ้ย ใช่ ถูกต้อง เดี๋ยว
<laughs> พ่อในท้อง
พ่อของลูกในท้อง
เออ
พ่อในท้องของลูก
เออ เออแล้วเรื่องเนี้ยบอกเลยว่าเบนน่ะเปลืองตัวด้วยนะ
ครับ
อีตลับเนี่ยโคตรเปลืองตัวเลยไม่ว่าจะเป็นการแบบเปลือย
เลิฟซีนเยอะ
มีการตอนแรกมีการเปลือยหลังก่อนแล้วก็มีเลิฟทรงเลิฟซีนจนแฟนนอกวงการพี่แก๊ปอะ
ถึงขนาดแบบไปถามว่าเลิฟซีนเนี่ยเลิฟซีนจริงไหมใช้มุมกล้องหรือเปล่า
เออ ถูก เออแล้วก็มันมีช็อตที่พี่เบนเปลือยหลังอย่างเงี้ยพี่แก๊ปก็มาถามอีกว่าแบบโทรมาถามเลยนะมันต้องเล่นขนาดนั้นเลยเหรอเบน
โอ้
โอ้แกดูดิว่าเรื่องเนี้ยพี่เบนลงทุนและเปลืองตัวขนาดไหน
ลงทุนมากๆนะครับคือตอนแรกๆใครที่ได้ดูเรื่องเลือดกากีก็จะถูกท่านขุนซึ่งก็คือรับบทโดยพี่เอิร์ธ
อืมอืม พี่เอิร์ธจะเอาเป็นเมีย
นะฮะจะเอาเป็นเมียนี
นี่ไงนี่ไงเอ่อเนี่ย
นะฮะหลังๆก็มาตกเป็นเมียของมนัสก็คือพี่เคลลี่
เออ
นะเพราะว่าจะเอาชนะคุณหนูทานทิพย์
อันนี้เต็มใจเต็มใจเพราะว่าฉันจะต้องชนะอีทันทิพย์ให้ได้เออ เออยกบ่าวเป็นเมียได้ไหมคะอย่างนี้เลยนะเออยัดเยียดความเป็นเมียให้อ่ะ
นี่ ยัดเยียดแล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ก็เกือบได้กับคุณมนัสอีกรอบนะฮะ
อืมนั่นแหละ กำลังจะเคิมเลยกำลังจะเคิมเลยอีกสักพักอีทันทิพย์ร้ายกว่าอีคุณหนูร้ายกว่าแกล้งป่วยวะ <laughs> พี่มนัสค่ะพี่มนัสก็เลยต้องทิ้งอีตลับอ่ะไปหาคุณทานทิพย์
ใช่นะฮะแต่เห็นแบบนี้นะครับต้องบอกว่าเบนซ์ปุณยาพรเนี่ยบอกว่าเล่นเลิฟซีนกับคุณเขตฐานทัพเนี่ยเป็นอะไรที่ยากสุด
เออนั่นแหละ งงไหมเพราะว่าพี่เขตรู้เป็นคนดีสุดแต่ทำไมยากสุดก็ไม่รู้
ในชีวิตจริงก็เป็นคนดีแต่ว่าดูเอ้ยทำไมอยากรู้เหลือเกิน
เออ เอออะ เออไปฟังไหม
อ่ะไปฟังเบนซ์ปุณยาพรครับผม
ไปไป ไปจ้ะ
เข้าฉากกับใครยากสุดเหรอ น่าจะเป็นพี่เขต love scene กันอะ โคตรยากเลยอะคือเราเป็นพี่เป็นน้องที่สนิทกันมากค่ะ แล้วไม่คือตั้งแต่เล่นละครมาไม่เคยได้เล่น love scene กันจริงจังแบบนี้เลย ตอนที่เป็นพระเอกนางเอกกันก็คือแค่หอมแก้มจูบกันนิดหน่อยอะไรแบบน่ารักน่ารักใสๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาเล่นเรื่องเนี้ยคือมันต้องแบบ love scene กันจริงจังเพราะมันจะมีฉากหนึ่งที่เป็นเหมือนกับว่าตัวพี่เขตอ่ะเขาต้องแบบเหมือนมีมนต์ดื่มเป็นยาสั่งแล้วเราก็โดนยาสั่งเหมือนกันแล้วคือจริงๆเรารักกันอยู่แล้วแหละก็มันก็เลยทำให้เหมือนมีแบบมีอารมณ์กันมันเป็นภาพนึกอะในฝันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ต้องถ่ายจริงอะนะคะโอ้โหมันยากแบบทำไมมันยากขนาดนี้ก็ไม่รู้คือจิกจิกตัวเองจนจิกขาจิกแล้วจิกอีกจิกจิกจิกอยู่นั่นน่ะแล้วจนแบบพี่เคบอกว่าเธอตัวเกร็งไปหมดแล้วก็ตัวเกร็งดิพี่ก็หนูจะขำอ่ะคือมันถ่ายทอดคือมันต้องรักกันมากอะค่ะเพราะมันต้องเจอกันแล้วโอ๊ยมันรักกันแล้วก็จูบกันดูดดื่มคือฉันแบบฉันขำอะขำจนแบบว่าพี่หนูขอไปตั้งสติก่อนแล้วหนูกลับมาใหม่ โอเคเดี๋ยวหนูจะเล่นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เขตก็น่ารักมากคือพี่เขตก็แบบบอก แบบพี่เบิร์ดบอกว่าขอให้น้องเบนแบบ take เดียวนะอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นนะฉัน take เดียวไม่ได้จริงๆ
อื้อหือ take เดียวไม่ได้จริงๆ
เป็นไงล่ะ take เดียวไม่ได้เบนฉันรู้นะหล่อนน่ะอยากจะอยู่ใกล้พี่เขตแล้วหอมอย่างนี้หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ได้นั่นอีตลับ
ไม่ใช่อย่างนั้น เขาไม่ใช่นางร้าย
แกเข้าใจว่าเหมือนเราสองคนอ่ะเป็นเพื่อนกันใช่ปะเอาอีจ๊อบอีจ๊อบแต่ก็อุ้ยอีนี่
อืม อืม อืม
มันก็จะเป็น feel นี้ไง feel แบบ
ใช่
มันไม่ได้จ๊อบ
อืม
ฉันจะขำหน้าแกตลอด
มันเลยยากไง
การจะเล่น love scene อ่ะทุกคนอ่ะเผื่อพี่สิงห์มันสั่งบอกว่าเปียเล่น love scene ไก่จ๊อบดิให้ดูดูดดื่มขวัญมากูก็ขำหน้ามึงแล้วอะ
แต่ผมเล่นจริงเลยนะ ผมฟัดเลยนะ
นั่นแหละ
ผมขยี้เละเสียทรง
เนี่ยแหละนี่ ฉันยังบอกไอ้นี่น่ะอุ้ยทอนแล้วทอนแล้วเนี่ยแค่เบนเป็นนักแสดงอ่ะนี่ฉันเป็นฉันเองฉันยังรู้สึกแบบหืมแฉะเลยอ่ะ
อะ
น้ำลายแฉะ
น้ำลายแฉะ โอ้ย
ไปไหมไปเถอะอ่ะ
ไปไหนเราฝากละครก่อนนะฮะฝากกันด้วยนะครับคืนนี้เข้มข้นแน่นอนนะฮะคุณอาจจะต้องอิจฉานางตลับนี่
เดี๋ยวมันจะมีคนมาแย่งยัดเยียดความเป็นผัวอีกละ
ถูกต้องนะครับเลือดกากีครับสนุกมากผมบอกเลยใครยังไม่เคยดูคุณไปเริ่มดูได้ย้อนหลังก็ได้นะฮะออกอากาศเนี่ยจันทร์ถึงพฤหัส 6 โมงเย็นแล้วก็อีกเวลาหนึ่งคือ 4 ทุ่ม 15อันนี้คือดูหน้าจอช่อง8นะฮะแต่ใครอยากจะดูย้อนหลังก็ True ID เข้าไปดูได้สนุกมาก
แล้วแหละไปเลือกทีมเอาระหว่างจะเป็นทีมใครระหว่างทานทิพย์กับอีตลับ เป็นฉันเหรอฉันไม่เป็นทีมใครทั้งนั้นแหละฉันจะเอาหมด
นี่
ฉันจะเอาหมดเลยทั้งพี่มนัสทั้งพี่มาโนชแล้วก็ท่านขุน